ไปสร้างบ้านสร้างช่องเนาะจ้ะเนาะเออเพราะว่ามันยังบ่ทันแล้ว กลับไปบ้านเกิดเมืองนอนเนาะจ้ะเนาะแต่งตัวเซ็กซี่ขนาดเลยแม่หญิงคนนี้เออ เพราะว่าช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันหยุดเนาะจ้ะเนาะหยุดอาทิตย์หนึ่งจั่งซี้ก็พากันกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่ก็เป็นไปได้ บางคนก็กลับไปสร้างบ้านเออต่อเติมให้มันแล้วเนาะจ้ะเนาะเออเพราะว่าไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นนี่ก็คือ มาครึ่งทางแล้วนั่นล่ะการสร้างบ้านก็เลยเออ แต่ว่าก็สิมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในสายงานเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแม่หญิงคนนี้บ่ย้านโอ้ใส่จีสตริงเลยเนาะนี่เนาะ <laughs> ใส่จีสตริงเลยเนาะนี่เนาะเจ้านี่โอ้ บ่อายเลย ก้นก็งามเดะงอน เห็นบ่ ก้นก็มีแต่งอนงอน ก้นงามทั้งนั้นเลยแม่หญิง ไพ่สำรับนี่หนูบอกจั่งซั้นเลย เออ เก่งแกร่งอึดทนบ่มีอิหยังน่าเป็นห่วงจ้าแม่หญิงก็เลย ผู้ชายก็บ่มีอิหยังน่าเป็นห่วงดอก เพราะการขัดแย้งกันมันเป็นเรื่องธรรมดาจ้าทุกสายงานล่ะที่เฮ็ด อืม มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าเราก็อย่ามาใส่ใจหลายเนาะจ้าพักผ่อนไพ่สี่ดาบขึ้นให้พักผ่อนช่วงนี้ก็วันหยุดนำเดี๋ยวเราจั่งมาเริ่มต้นเฮ็ดงานใหม่เนาะจ้าเนาะไพ่หนึ่งไม้เท้า เอ่อเมื่อว่าหยุดแล้วเคาต์ดาวน์หยุดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะก็มาเริ่มต้นเฮ็ดงานใหม่ต้องบอกจั่งซั้น